สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วค่ะทุกคน มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบค่ะ วันนี้กบจะชวนทุกคนทำผัดกะเพราปลาหมึกนะ กบได้หมึกแบบนี้มาจากร้านวอลมาร์ทนะคะ ทุกคน เป็นปลาหมึกแช่แข็งนะ เป็นครั้งแรกที่ซื้อปลาหมึกแช่แข็งของวอลมาร์ทนะคะ ทุกคน ปกติกบจะซื้อปลาหมึกแช่แข็ง จากร้านจีนนะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยอู้ได้เยอะเหมือนกันนะนี่ กบก็เลยจะชวนทุกคนทำผัดกะเพรา ได้เยอะอยู่ ทุกคน ตอนแรกว่าจะเอามาทำอีกเมนูหนึ่งแต่คิดไปคิดมา เอามาทำผัดกะเพราดีกว่า ก็จะมี พริกกับกระเทียมนะคะ โขลกนะคะ ทุกคน หอมหัวใหญ่ อันนี้ใบกะเพรา <coughs> ขอไปค่ะ พริกแช่แข็งเวลาโขลกมันจะฉุน อันนี้ใบกะเพรานะคะกบมีนิดหน่อยชิ้นเดียว นิดหน่อยก้อนหนึ่ง แล้วก็ใบโหระพานะคะ เครื่องปรุงก็จะเป็นฝาเขียวกับน้ำมันหอย แล้วก็น้ำมันผัดนะคะ ทุกคน เปิดเตาแล้วนะคะ ใส่น้ำมันลงไป เบาเตาหน่อยกบ กบยกกระทะขึ้นมาเพราะว่ากระทะมันร้อนมาก กลัว กลัวมันไหม้ ทุกคน กบจะบอกทุกคนว่าขออนุญาตทำไปพูดไปสักหน่อย ทุกคนหัวสมองกบ เป็นไหม ที่แบบประมาณว่า ของอะไรก็ตามมันมันอยู่สิ่งที่เราหาน่ะมันอยู่ต่อหน้าต่อหน้าเราอยู่ข้างๆเราแต่เราหามันไม่เจอ <laughs> เดี๋ยว คุณอำนาจเลิกงานมาคุยให้คุณอำนาจฟังว่ากบหาของไม่เจอแต่ถ้ามันอยู่ใกล้ๆนี่เองแต่มันหาไม่เจอเหมือนวันนั้นคุณอำนาจเอาแว่นตาแว่นตาสายตาใส่เข้าไปคาดหัว เดินหาแว่นตารอบรอบบ้าน ที่ไหนได้แว่นตาอยู่ในหัวตัวเอง
เมียเนาะ
<laughs> ใส่มันหมุนลงไปเลยนะคะทุกคน มันไม่มีสติอยู่ในตัวเองไง ถ้าแบบว่าเขาเรียกอะไรถ้ามีสติอยู่ในขณะนั้นน่ะ ก็จะรู้ว่าเออ น้ำแข็งออกมาจากปลาหมึกทุกคน ละลายไม่หมด โอ้ เหมือนกับพระท่านบอกเนาะว่า <coughs> ต้องมีสติเข้าใจละ <coughs> ปลาหมึกแช่แข็งมันจะมีน้ำนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันจะออกมาจากปลาหมึก หอมหัวใหญ่ลงไปเลย ทีนี้เราก็จะผัด ทีนี้กบจะ ปรุงเลยนะทุกคนไม่รอให้มันอันนี้หรอก เดี๋ยวมันก็โอเค ปรุงเลยใส่ ฝาเขียว น้ำมันหอย ใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อยเพิ่มสีทุกคน โอเค ผัด กบใช้พริกอันเนี้ย ดูเหมือนไม่เผ็ดนะทุกคน เผ็ดอยู่นะ เห็นแบบเนี้ย ชิม พอดีแล้ว ใส่ใบกะเพราลงไป ทุกคนใบกะเพราแช่แข็ง ทำง่ายๆเนาะ วันนี้กบก็มีสองเมนู ผัดกะเพราปลาหมึก แล้วก็ ต้มยำปลากระป๋องใส่ผักกาดดอง ผักกาดดองกระป๋องนะคะทุกคน เสร็จแล้วปิดเตาเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคนผัดกะเพราปลาหมึกของกบนะคะทุกคน นี่ ร้อนๆกบก็จะปิดเตาปิดปิดคลิปไปในกระทะเลยนะ มาดูนี่ ต้มยำ ต้มยำปลากระป๋องใส่ผักกาดดองใส่วุ้นเส้นด้วย เป็นไงเคยกินไหม เมื่อก่อนนี่วัยเด็กชอบมาก โอเคค่ะทุกคนสดร้อนๆบายบายนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะและเพื่อนๆทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะคุณอำนาจ
ครับผม
บ๊ายบายค่ะ
ครับบายครับ